สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวเกียร์โยงตรงรุ่นนะครับ GPX Legend 250 twin ครับตัวนี้ตรงรุ่นแต่มีการ แปลงนิดนึงนะครับ ก็คือตัวนี้ เนื่องจากขามันไม่ตรงกันนะครับ เลยต้องทำการเยื้องนิดนึง แต่ทุกอย่างปกติครับใช้งานได้ นี่ ครับเดี๋ยวมาเทสเกียร์ดู ครับ ถือว่า โอเคเลยนะครับ มีแปลงแค่จุดเดียวถ้าหากต้องการสั่งนะครับ ก็ จะแปลงจุดนั้นไปให้ได้นะครับจะตัดเหล็กไปให้แล้วก็ไปเชื่อมเอานิดนึง หรือว่ามาติดตั้งหน้าร้านได้นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ